แป๊บนึงนะ แดงนี่คือขวาไปซ้าย
ใช่
เออมันตำแหน่งมันถูกกันนี่
เฮ้ย challenge ดิเพราะนี่มันเนี่ย
เออ
challenge
ใช่เหรอ
challenge
ไม่ถูกสักเลข
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของผม
อันนี้ต้องเป็น
4 1 6 2
เออ
ข้างบนนั้นเป็นสี่ เก็บเลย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 มาแล้วมาแล้ว
ฝากไว้ก่อน
สวัสดีครับพวกเราออฟฟิศซิ่ง วันนี้มากันในเกมลอตโต้ครับผมของบอร์ดเกมไนท์ครับผม
แล้ววันนี้เราอยู่กับแขกพิเศษ
โอ้โห คนนี้คือที่สุดของเกมบอร์ดบอกได้เลย
บอร์ดเกม
นั่นคือสโม
และ
number one ของบอร์ดเกมนะครับและอีกคนหนึ่งแขกพิเศษของเราคือ นี่คือที่สุดของที่สุดของบอร์ดเกมรู้จักบอร์ดเกมทุกประเภท
รู้จักเลย
กับคนนี้นะครับน้องกิกกี้ ครับผมมาเริ่มกันเลย
มีคนหน้าใหม่
โอ้ยแปลกหน้าโอ้ยคนนี้คนพิเศษสำหรับเราเลยครับผม
โด่งดังในวงการภาพยนตร์ พูดชื่อเพจไปทุกคนต้องรู้จัก
นี่คือผู้ปลุกปั้นเพจลาโลกนี่ คนคนนั้นคือ
ไอ้บูไม่ได้มา
ขึ้นหน้าเลยนะครับขึ้นหน้าด้วย มานี่ครับผมวันนี้แขกพิเศษเราคือน้องออมนะครับผมนี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมหลายๆเกมรู้จักเล่นมาก่อนเล่นมาก่อนการเล่นมาตั้งแต่อยู่เท่าไหร่
ความได้ก็เนี่ยเป็น4-5 ขวบ
โอ้โห
เล่นเหรอ
ดูแม่เล่นบอร์ด
อ๋อ มันคือบอร์ดเกมยุคเริ่มต้น
ใช่
โอเค
ใช่
แล้ว number one ของเกมที่เรามีในใจเลย
ไอ้นี่อวารอน
อ๋อนี่คือชอบสุด
ในใจแล้วก็มีซาเลมปะ
ซาเลม
ล่าแม่มดใช่
พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบซาเลมเหรอ
ฮาเลม ไปเหอะเล่นเกม
ไปฟังกติกากันครับ
กติกาลอตโต้แจกการ์ดขอหวยให้ผู้เล่นคนละ 1 ชุด ในแต่ละชุดจะมีตัวเลข 1-6 และเลข 9 อยู่ จากนั้นทำการสุ่มลอตเตอรี่ 16 ใบ เพื่อมาใช้ในการเล่น และวางคว่ำไว้กลางโต๊ะ ในการเล่นแต่ละรอบให้เปิดการ์ดลอตเตอรี่ 1 ใบ และวางไว้ตำแหน่งที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้ และให้ผู้เล่นสับการ์ดขอหวยบนมือแบบคว่ำเมื่อสับการ์ดแล้วให้ผู้เล่น 1 คนนับถอยหลัง 3 2 1 เพื่อเป็นสัญญาณในการเริ่มขอหวย ให้ทุกคนเปิดการ์ดขอหวยทุกใบบนมือ และทำการลงการ์ดตามเลขที่ปรากฏบนการ์ดลอตเตอรี่ทีละใบเรียงซ้อนกันด้านหน้าของผู้เล่น โดยสีของการ์ดและสัญลักษณ์บนการ์ดจะใช้บ่งบอกวิธีการเรียงการ์ดขอหวยบนมือ หากการ์ดลอตเตอรี่มีสีฟ้าจะหมายถึงการลงการ์ดขอหวยในมือจากซ้ายไปขวา ส่วนการ์ดลอตเตอรี่สีแดงจะหมายถึงการลงการ์ดขอหวยในมือจากขวาไปซ้ายสำหรับสัญลักษณ์บนการ์ดถ้าเป็นตัวเลขให้วางการ์ดตัวเลขนั้นแบบคว่ำแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่มีกรอบสี่เหลี่ยมให้วางการ์ดตัวเลขนั้นแบบหงาย หากมีสัญลักษณ์เครื่องหมายคำถามให้วางการ์ดขอหวยเลขใดก็ได้แบบคว่ำและถ้าเป็นเครื่องหมายคำถามและมีกรอบสี่เหลี่ยมด้วยให้วางการ์ดขอหวยเลขใดก็ได้แบบหงาย เเมื่อลงการ์ดครบตามที่การ์ดลอตเตอรี่บอกแล้ว ให้ตบการ์ดลอตเตอรี่ คนแรกที่ตบการ์ดได้ จะมีสิทธิ์ได้รับการ์ดลอตเตอรี่ใบนั้นไป แต่ผู้เล่นคนอื่นสามารถที่จะขอ challenge ได้ โดยการ์ดลอตเตอรี่1ใบจะมีผู้ challenge ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หากมีการ challenge ให้ผู้เล่นที่ถูก challenge เปิดการ์ดขอหวยด้านหน้าตัวเองออกมา เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง หากผู้เล่นที่ตบการ์ดลอตเตอรี่ไม่ได้ลงการ์ดขอหวยตามที่การ์ดลอตเตอรี่กำหนด ผู้เล่นคนนั้นจะต้องเสียการ์ดลอตเตอรี่ที่เพิ่งตบได้ให้กับคนที่ challenge ในทางกลับกัน หากผู้ที่ตบการ์ดเรียงการ์ดขอหวยถูกอยู่แล้ว จะถือว่าผู้ที่ challenge เป็นคนพลาด และต้องเสียการ์ดลอตเตอรี่ที่เคยได้ก่อนหน้านี้ด้วยอีกหนึ่งใบ แต่ถ้าผู้เล่นไม่มีการ์ดลอตเตอรี่ ผู้เล่นคนนั้นจะต้องหยุดเล่นหนึ่งตา จากนั้นเปิดการ์ดลอตเตอรี่ใบใหม่ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 16 ตา วิธีการจบเกม หลังจากที่เล่นการ์ดลอตเตอรี่จนครบ 16 ใบแล้ว จะทำการสุ่มเปิดการ์ดเลขท้าย 2 ตัว เป็นหลักหน่วยและหลัก 10 ผู้ที่มีเลขท้าย 2 ตัวในการ์ดลอตเตอรี่ ตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว จะเป็นผู้ชนะทันที แต่ถ้าไม่มีผู้ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ให้รวมแต้มการ์ดลอตเตอรี่ของตัวเอง ผู้เล่นที่มีแต้มรวมบนการ์ดมากที่สุด จะเป็นผู้ชนะไป หากคะแนนเสมอกัน คนที่มีจำนวนแต้มลบมากกว่า จะเป็นผู้ชนะไปครับ และถ้าแต้มลบยังเท่ากัน ก็ให้ชนะทั้งคู่ไปเลย
มาผมเริ่มเล่นกันเลย
มา
เราฟังกติกากันแล้ว ขั้นตอนแรกคือเลือกไพ่กันก่อนอ่ะใกล้มือไปเลย
เลือกสีที่ชอบที่สุด
เฮ้ยเอ้ย
เลือกสีที่ชอบที่สุด
ฟ้า
Material ดีมากนะการเขาอะ
จริงจริง
โอ้ดี
ไม่คิดว่าเป็นเกมของคนไทยอะ
จริง
ดูแบบว่าดูเล่นได้นาน
ต้อง
ไอเดียเขา
ดูแข็งแรง
ชื่นชม
ดีนะเนี่ยเอาจริงแล้วอ่ะ
ชื่นชมพี่วัด
เอ้ยคือเราอะลองเล่นกันแล้วก่อนหน้าเนี้ค่ะเป็นรอบซ้อมเรารู้สึกว่า
เรามีซ้อมกัน
เกมเขาแบบ mechanic มันคือเหมือนเล่นหวยจริงๆแล้วมันลุ้นแบบนั้นจริงๆแล้วมันสนุกมากเลย
เออ มีเกมไหนออกใหม่ก็ส่งมาให้เราเล่นได้ครับ
รีวิวให้ฟรี
แล้วขอบคุณมากๆขอบคุณพี่คำ
ขอบคุณพี่วัดล่วงหน้าเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณบอร์ดเกมในครับ
เรื่องคือเขาจะเห็นเราคลิปนี้ไว้ก่อนไอ้เหี้ยขอบคุณเขาอะ
เดี๋ยวส่งไปให้ดูเดี๋ยวส่งไปให้ดู
เดี๋ยวแท็กเขาใต้คลิป
<laughs> อ่ะมาเลือกมา16ใบ
เท่าไหร่ละ
โอ้ แน่ขยันทักจริงๆเลย
ห้ามมองตรงนี้เดี๋ยวถูกต้อง
จะบอกว่าผมได้เชี่ยวชาญเรื่องหวยมาก
จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไง
เคยซื้อแค่งวดเดียว
แล้วถูก
งวดเดียว
ถูกเลย
รางวัลที่หนึ่ง
ไม่หนึ่งได้มา8,000
ก็ไม่ธรรมดา
อ๋ออันนี้เล่าจริงๆนึกว่า
เออไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
มีมุกมีอะไร
กูมีดวงเรื่องนี้แต่แค่ไม่เล่นแค่นั้นเองกูรวยเกิน
ขิงขิงขิง
เฮ้ยเดี๋ยวรวย
อ่า
กูนึกว่าแบบถูกรางวัลแบบถูกอย่างอื่นถูก
มี
เออ
แดกถูก
เรื่องเล่าเรื่องหวยปะ
ไม่
มี
เป็นยังไง
อะไรเงี้ย
คือเป็นคนชอบกินหวย
อ่ะ
เฮ้ย
เออหวยแคงหวยลาย
หอยมันหอย
น้ำมันหอย
ได้
ไอ้นี่น้องผมก็มีกี้
เฮ้ย เอาไปเรื่องหวยเป็นไงเรื่องหวย
เรื่องหวยอะไรอ่ะ
ประสบการณ์เกี่ยวกับหวยที่เราเจอมาในชีวิตนี้
เออ
ไม่มีไม่มี
โอเค
เสียจาง
แห้งมาก
โอเค
เล่นดีกว่าเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน
อ่ะเล่นดีกว่ามาผมมาเริ่มนะทุกคนสับไพ่หมุนไปเลยเปิดทีละคนไปเลยเริ่มจากน้องอินเปิดไพ่กันเลย
อ่ะครับผมอ่ะอินเปิดก่อนบนนี่เปิดแล้วนะ
เปิด
เปิดแล้วค่อยนับปะ
เปิดเปิด
อ่ะพอแล้วค่อยนับนะ
เฮ้ยเขา
อย่าเพิ่งดู
โอ้
วางยังไง
ทำไมทำไมทำไม
อ่ะทำไมทำไม
นับ1 2 3แล้วค่อยเปิดไพ่ขึ้นมาเรียงพร้อม1 2 3 ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอะไร challenge เปล่า
อะไรอะไรนี่ผมวางแล้ว
พี่ไม่ทับอ่ะพี่วางไม่ทับนะ
มันไม่มาหาเอง
ไม่ทำไม่เป็นไรไม่ทำไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
challenge เปล่า
เรียงโคตรดี
คุณเชื่อในมือใหม่คนนี้เหรอครับ
เออนั่นดิ
เขาไม่เคยเล่นมาก่อนนะคุณอย่าลืม
เอาจริงผมก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลย
เอา
นี่คือตาแรกเหรอ challenge
ใช่
เออเอาเลย
ให้มันโลไป
ขวามาซ้ายนะ
ขวามาซ้ายผมเรียงจากบน
4
อ้าว
3 5นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมหลายๆเกมเล่นมาก่อนเล่นมาก่อนการ
โอ้โห เรียงโคตรดี
เฮ้ยแต่ว่าจริงมันเลขมันถูกนะเว้ย
แต่เลี้ยงผิด
แต่เรียงผิดหมดแล้วคุณยังไม่เซียนผมขออนุญาตเอาไปนะครับ
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าพี่เอาไปแล้วมันลบสองอ่ะเอาไป
ลบสองด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
เลย
ถือว่าดีถือว่าดี
ไว้ก่อนเออ
เราลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะสับไพ่ก่อนทุกคนสับไพ่
สับไพ่ครับสับไพ่
ไป
เลขที่ออก
เปิดนับ
3 2 1
โอ้ย
ไม่ทันว่ะ
โอ้
ขออนุญาตนะครับโอ้ย-3เหมือนกัน
ไม่มีใคร challenge เลยเหรอ
อะไรใคร
ไม่มีไม่รู้อ่ะ
challenge อะไร -3อย่าไป challenge เลย
ไอ้สับไพ่ทุกคนสับไพ่เฮ้ยเอาแล้ววะ
เอา
เอาแล้ว
คร
แล้ว
ว่ะ
อ๋อ
ับ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ย
challenge เปล่า
challenge
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดทีละใบเปิดทีละใบ
เฮ้ยเปิดทาง
เฮ้ย เรียงจากขวาไปซ้ายนะเรียงจากขวาไปซ้ายนะ
เออ
อ้าว
ต่อยขวาไปซ้าย
ไม่
เรียบร้อย
ก็ผิด
ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาก็ผิดเลย
สาม
พี่เบส
สี
โอ้โห
่ หก
เรียงอะไร
นิดนึงนิดนึงเออโอ้
เอานะเอานะ
ไอตัวเนี้ยบอกให้เลยทุก EP จับกูทุก EP
อ่ะพี่เบส
เรียง
พร้อม 1 2 3ไอ้เหี้ยไม่หาไม่เจอ
เย้
ไอ้ ตะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โห
เฮีย
สัตว์เอ้
เฮ้
ย
ใครจะไปทำทัน
ไ
มัน
วะ
ว้ไว้ไว้
ผิดอ่ะ
เออ
มีใคร challenge ไหมครับ
แป๊บนึงนะแดงนี่คือขวาไปซ้าย
ซ้ายไปขวา
ขวาไปซ้ายใช่
เออมันตำแหน่งมันถูกกันนี่
ซ้ายไปขวา
เฮ้ย challenge ดิเพราะนี่มันเนี่ย
เออ
challenge
ไม่ใช่เหรอ
challenge
เฮีย
นี่ขวาไปซ้ายนี่ก็
ปั๊บ
อ่า
ผิดแล้วเห็นไหม
อีกแล้ว
ก็ผิดแล้ว
เฮ้ยแต่กูถูกด้วยอุ้ย
ไม่ถูกสักเลขอ่ะบอกให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของผมขอนี่
อะไร
โอเคโอเค
ถือว่าผมขอ
ไอ้นี่มันทำฟอร์มเปิด
โอเค
ทำทรงทำ
ไอ้ฟอร์ม
กูกะว่าเปิดสี่อย่างเดียว
ทรงทำทรง
คิดแล้ว
แต่วางตำแหน่งผิดไปหน่อย
เออว่ะ
รีบหยิบก่อนไง
เออ
วางผิดไปหน่อย
สับไพ่ครับสับไพ่
เออสับไปอ่ะ
สบายสบาย
เอามา
3 2ไปครับ
โอ้โห
โคตรยาว
นับด้วยนับ
ใครครับเจ้าทำไปเลย
โอ้
ด้วย
นับ
เอาครับ1 2ไป
เอ้า
Challenge
ผม challenge อ่ะ
พี่ไม่ได้เปิด
challenge โอ้โหไพ่ไม่เปิดแล้วเนี่ย
อ้าวอ้าวไม่ได้เปิดอ้าว
เอา
อ้าว
มันมาครับเปิดหกเนี่ย
มาครับเปิดเลยหก
แล้วเปิดแล้วถูกไหมอย่ามาดูมาดู
แต่ผมเปิดนะ
โอ้ยมาสาย challenge ดีกว่า
ไม่แล้วเริ่มต้นขวาไปซ้ายปะเนี่ยก็ผิดแล้วเนี่ย
ใช่
ก็ผิดละ
เปิดมาก็ผิดแล้วเนี่ย ผิด
อ๋อเรียงผิด
เรื่องผิด
อ๋อ
สับให้ครับจอมสับให้ยัง
สับแล้วสับแล้วสับแล้ว
ตาให้หยิบ
พร้อมนะครับ
นับด้วยนะ
โอ้โห
หนึ่งสองสาม เอากูไปเล่นละไม่กินเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยังไม่นะ
อุ้ย
โอ้ย
ลงก่อน
นิดเดียว
ได้นิดนึงนิดเดียวเลยเนี่ย
โอ
เหี้ยโจทย์นี่ยากจัดเลย
้
มีใครจะ challenge ไหมคะ
เวสก็หน่อยปะ เวสเชื่อได้หรอ
ไอเวียน ไปเลย
มันทันอยู่อ่ะ
อย่างเดียวนี้ไว้ใจไม่ได้นะ
พี่ยอมเหรอพี่ยอมเหรอ
เออ
เบส
มันก็มีทันอยู่
เบสมันทำให้มันเร็วๆเฉยๆจริงๆอะ
ไม่มีนะ
ก็จริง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 เจ็บใจ
อ่ะทุกคนสับไพ่ไป
มาถึงเมื่อกี้ไพ่แม่งรวนเลยในมือ
เออ
แม่งเลยแบบเต็งเลย
งงเลยอ่ะ
มา
โอ้โหได้เยอะอีกแล้ว
ซ้ายไปขวา
อ่ะหนึ่งสองสาม
ขวาไปซ้าย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
มันไวเกินเปล่าไวเปล่า
เฮ้ย
ผม challenge
โอ้ย
ผม challenge
เยอะลืมเปิดไพ่
ผม challenge
โอเค
ลืมเปิดไพ่เอาไปเลยลืมเปิดเลขหนึ่ง
โอ้
เนี่ยลืมเปิดแค่เลขหนึ่งเลขเดียวที่เหลือสับไปเลย
ใช่เมื่อกี้ลืมเปิดไพ่
แตกเว้ย
เลขหนึ่ง
ตาใครตากี้เปิด
อี
ไม่เร็วจังวะ
อ่าไพ่
แขนว่ะ
เออไม่แกนไป
แขนจะหาย
เจ็บมือเลย
ไพ่สัมภาย
เออ
แต่เป็นนิดเดียวอ่ะ
เออ เฮ้ย
จะไปตึงจะไปจะ
กู challenge ดีกว่ากูรอ challenge ดีกว่า
challenge เลย
เออ
ยัง
เลขที่ออก
ยังไม่ได้เลย
อุ้ยอันนี้
โอ้
มา
อ๋อ
พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโอ้โห
เชี่ย
พี่ไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมขอ challenge
เออ
แล้วก็ชากาแฟด้วย
ไม่มีขาย
เนี่ย
ไงล่ะเปิดนะอันนี้ต้องซ้ายไปขวา
ซ้ายไปขวา ครับผม
หนึ่ง
นั่นน่ะ
สองอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ตีสาม
ไม่ใช่โอเค โอเค
อ่า
อันนี้คือยังไงผมต้อง
ต้องเสียมาให้
เสียใช่ไหม
ต้องเสียมาให้ผม
ผมต้องเสียเหรอ
ใช่ครับ
ไม่น่า challenge เลย
อุ้ย
ไม่รอ challenge เลย
กะรวยเลย
การรวยเลยนี่โอเค
เออกะรวยคนเดียวเลย
ทุกคนสับไพ่
ใครเปิดใครเปิด
ไป
เมื่อกี้ใครเปิดวะ
หนูเปิด
แก้ว
ได้ไหม
โอเคเดี๋ยวผม ไป
อุ้ยอันนี้น่าลุ้น
หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวลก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  เฮ้ย 3-1เนี่ยว่าไอ้เหี้ยเหลือเลขเดียวเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ยี่จับผิดเลขเดียวเมื่อกี้
เดี๋ยว เปิดไปว่า
มีใครจะอะไรไหมครับ
ไม่ทันอ่ะ แต่จริงๆพี่ไม่มีอะไรต้องเสียพี่จะเล่นได้
เออไม่ต้องเสียเลย
ต้องมีจับ
เนี่ยก็แค่หยุดเล่น
ยกเว้น
เวลาไหม
หยุดเล่น
เออหยุดเล่น
ไม่เล่นเหรอ
ได้
อ่า
เล่นไม่เล่นโอเค
ให้
ไม่สู้เหรอ
ไม่สู้ไม่สู้อยากเล่นไง
โอเค โอเค
ทุกคนสบายตาพี่เบส
มาครับ
พี่เบสเปิด
เปิดมันต้องเล่นไปถึงกี่รอบ
ในบอร์ดเกมนี้สนุก
16
สนุก
อ๋อจะหมดเลยเหรอ
เครียดแล้วเนี่ย
พร้อมนะครับ โอ้ย
มา
พร้อม 1 2 3
มา สอง
เฮ้ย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 
เดือน
เอา
ใจมากใจมาก
มีใคร challenge ไหมครับ
ชา
เออก็
challenge
ชาก็ได้มา
เขาเรียกว่าเขาเรียกไพ่ผิดอะไรวะ
จริงเหรอ
challenge เออเรื่อง
น่าจะถูก
เออไม่ผิดอยู่แล้วพี่เบสอะ
ผิดอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้ต้องเป็นสี่
ใช่
พอเปิดมาปุ๊บเป็นสี่ไง
เป็นสี่แต่แล้วก็จะเป็นหกเป็นเจ็ด
หกเป็นสองไง
แล้วก็เป็นไงต่อ
เป็นหนึ่ง
เออแล้วก็เป็นไงต่อ
อันนี้เก้า
โอ้ใช่ใช่นี่มันเก้า
เออเก้าป่ะเนี่ย
ไม่ใช่หก
ถูกแล้ว
อ๋อ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
อันนี้อดเล่น
เออใช่ ตาหน้าอดเล่น
มันโดนทำโทษอะ
ไม่เอาสีน้ำเงินไม่เอาสีน้ำเงินพี่อยากน้ำเงิน
อ่ะ
สับไพ่ก่อนสับไพ่ก่อนเออ
สับไพ่สับไพ่ เอ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้โหไม่ทันว่ะ
อุ้ย challenge
เออจะเล่นเลยจะเล่นเลย
นี่คือไวสุดเลยนะ
เปิดไปที
ต้องเปิดจากข้าง
อ่ะเปิด
ละใบก่อน
บน
เออ
ข้างบนก่อน
ด้านซ้ายไปขวาครับ
เปิด
สี
ผม
่
หนึ่ง
หนึ่ง
สี
สี่
สี่
่
พี่
หก
หก
ไวจังวะ
สอง
เฮ้ย
ทำไมไวขนาดนั้นน่ะ
โอ้ จริงๆเขาเรียงไพ่
ขอโทษครับขอโทษครับ
เห็นมัน
1 ถึง 6ไว้เหรอวะ
เออเมื่อกี้สลับไพ่ยังเมื่อ
โอ้ว่ะ
แล้วก็แบบแล้วก็หลอก
กี้สลับไพ่ยังเมื่อกี้สลับไพ่ยัง
สลับแล้วสลับก็ที่บอกว่าให้สับไพ่อีกรอบนึงไง
อ่ะหนูยังเสียให้เขาไป
เพราะเดี๋ยวทุกคนคิดว่าแบบอุ้ยมันซ้ำใกล้ๆกันเดี๋ยวพี่ไปสับไพ่ได้เลยกูอ่านเกมออกหมดเลยอยู่แล้ว
เออ
เอามึงสับไพ่พี่เวสดิ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เลยไม่น่า challenge เลย
ไม่น่าไว้ใจเลย
กิดเปิด
โอ้โหพี่ไม่กี่ใบแล้วเนี่ย
มีเยอะก็ไม่ใช่แปลว่าจะถูก
นี่
ดีกับไม่มีที่แบบเหมือนรองที่หนึ่งแล้วไม่มีหวยให้ล้นอ่ะ
มันจะรู้งี้น่าจะซื้อหวย
เหมือนไปขอเทพเจ้ามาแบบขอถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อหวยนะเพราะไม่มีในมือ
อ่า อ่าไม่มี
มาอุ้ยเล่นเริ่มอีกแล้วอะ
นับ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย สี่ อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลย
challenge ครับ
เอาเลยเอาเลยไอเด็กเนี่ยมัน
พี่อย่าเล่นเลย มันไม่มีทางไวหรอกไอเนี่ย
เออ
ไอเด็กเนี่ยมัน
ยิงอะไร
ความไวไม่ใช่ของปีศาจ
เหลี่ยมเยอะ
หนูมั่นใจ
หรอกไอ้หนู
เปิดมาต้องเป็นสองนะไปแรกต้องเป็นสองนะ
เด็กนี่หมอพี่เบส
มั่นใจด้วย
เบสต้อง
ขวา
อะไรอะขวาไปซ้าย
สี่ไม่ต้องเป็นสี่อ่ะ
ซ้าย
เบสต้องเป็นสี่นะ
อันนี้ต้องเป็น
สี่
สี่
สี่หนึ่งหกสอง
สี่
เออ
สี่
ข้างบนนั้นเป็นสี่ เก็บเลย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 พอแล้วพอแล้ว
เก็บเลยไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
แต่เลขอื่นมันตรงนะเลขอื่นมันตรง
ไม่ไม่เก็บเลย
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อาจจะหนึ่งก็ได้อาจจะหนึ่งก็ได้เอ้ย
เฮ้ย
อาจจะหกก็ได้นะ
เออเออ
เห็นไหมมันสลับกันแค่นั้น
อ่
ไม่
มันผิดพลาดทาง
า
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เทคนิค
เก็บเก็บเก็บ
เกี่ยว
มันผิดพลาดทางเทคนิคตอนเลี้ยงเมื่อกี้
มา
เด็กมันเหลี่ยมเด็กมันเหลี่ยม
เดี๋ยวมันเหลี่ยมไม่เบสเดี๋ยวนี้เหลี่ยมจัดเลย
ฝากไว้ก่อน
นี่ไงฝากไว้แล้วฝากไว้ที่เลย
ตอบไปเยอะเลย
ฝากไว้เยอะ
อ่ะแก้ว
ฟางเขาให้
โอ้ยอย่างเงี้ย
โอ้ย4 3 2 1มา1 2 3เดี๋ยวกูโลกอีกแล้ว
เชี่ยหาไม่เจอ
ไอ้ยี่
เฮ้ยเฮ้ย
challenge ครับผมว่าน้องผมมาไม่ถูกหรอก
มีเปิดนะคะมีเปิดนะคะ
อุ้ยเอ้ยเอ้ยมีเปิดนะคะ
ผมว่าน้องผมเล่นเหลี่ยมเหมือนผมนั่นแหละ
เปิดนะคะ อ้าวดูเลย
เออไงแล้ว
เดี๋ยวมันจะแตกหักกันตรงนี้
ใบแรกครับใบแรก
มันแรกก็ต้องเปิดจากท้ายดิ
เปิดจากหลังเปิด
ต้องเปิดจากอันนี้ด
เออหนึ่ง
จากหลังเปิดหลังิเปิดหลัง
ใช่ ก็ต้องเป็น
อ้าวก็พี่มาเปิดจากข้างบน
ถูกแล้ว
ก็ใช่ไง
ก็มาจากข้างบนไง
ถูกแล้ว
ใช่ปะ
ถูกแล้ว
อ่ะเป็นก็เป็น
ใช่
เปิดก็ต้องเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเฮ้ย
หนึ่ง
สอง
กูว่าเนี้ยสี่
เฮ้ย
อันนี้หก
สามเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ประเมินกี้ต่ำไปหน่อย
เล่นเป็นแล้วนะคะ
จริงก็จริงก็จริงก็จริง
เอาไปเลย -3ไปน้อง
เล่นเป็นแล้วนะคะ
เอาไปเลย -3เอาไปเลยคะแนนอ่ะ
พี่เบส
เฮ้ยเดี๋ยวนะผม challenge ผิดใช่ไหม
ต้องเสีย
เออใช่
ลอตเตอรี่
ใช่
ต้อง
ให้
ให้เลือก
เสีย
ให้เลือก
อ๋อหนูไม่เห็นจำไม่ได้
ใช่
แต่ว่าไอ้แก้วมันมีคะแนนทั้งหมดเลย
เอ้ยคะแนนบวก
ทำไปทำมาเนี้ยมีสิทธิ์ไม่มีคะแนนเหมือนกันเนี่ยแม่งดูไปดูมาแม่ง
ลบเยอะ
อ๋อ
ลบกันอะไรอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยตอนนี้พี่มี1คะแนนนะเว้ย
เออว่ะ
เนี่ย
ไม่แต่ว่ายังมีสิทธิ์ลุ้นหวยไง
แต่ว่ามันมีเออมีลุ้นหวย
ใช่ไง
แต่ถ้าไม่ถูกอ่ะ
เพราะจริงๆเกมนี้มันตัดสินกันที่ดวง
อ้าวเหลือเอาคนเดียวนี่
ใช่ไม่มีเลย
ใช่
ไม่ซื้อหวยเขามันไม่ชอบเล่นเหรอ
เดี๋ยวรอ challenge อย่างเดียว
อ๋อน้อง
เออ
เรียงตามกันเลยไม่ทัน
ใครเปิด
ตายแล้วพี่
พี่เบส โอ้โหหนึ่ง
ไม่น่าเล
เออ่ซ้ายไปขวาใช่ปะ
น
สี่
ซ้ายไปขวา
ฮะ
มา
พร้อมไหม
อ่ะ
มา
นับ
พร้อม
หนึ่งสอง
1 2 3
อุ้ยเหี้ยเอ้
เฮ้ย
ย
challenge
เอาดิ
challenge เพราะว่าพี่เรียงกลับด้าน
ถูกแล้วนี่
ถูกแล้วนี่ไง
ถูกแล้ว
เรียงซ้ายไปขวา
ใช่ใช่
อันนี้คือผิด
อ๋อ
อันนี้เรียกซ้ายไปขวา
เออใช่
เอา
ใช่
การน้ำเงิน
ก็เหมือนซื้อหวยแล้วออกหน้าไปหลังหลังไปหน้า
เพราะว่าไอเนี่ย
กลับด้านกับด้าน
ตอนที่จะเอาไว้มันลืมกลับไง
ลืมกลับลืมกลับ
เริ่มกราบ
อ่า
โอ้ยแต่เขามั่นใจมากเลยนะเมื่อกี้
challenge
เอาดิเอาดิ กูก็มั่นใจแล้วไอ้เหี้ยเลี้ยงผิดเวรเลย
อย่างนี้โต๊ดก็ไม่ถูก
เรียงยากมันเรียงยาก
เออ
เออ
อ่ะ
ตาใคร
พี่บอกยัง
ตา ตาออม
พี่เบสมา
ตาออมอ่ะ
ดาวออมที่เป็นวงอ่ะ
ตาออกโฟอีฟ
ใช่ ชื่อเลย
เอ้ย
เอาแล้วนะ3 2ไป
อันนี้ขวาไปซ้าย
1 2 3โอ้โห challenge
เชี่ยใครจะทันวะ
ได้
เพราะมันมีอะไรจะเสียแล้ว
เดินเลย
มือเร็วมือเร็วมาก
อันนี้
เร็วมาก
ต้องเป็นหนึ่ง
อะไรก็ได้
เป็นอะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้
เอาไปอะไร
เออ
ไหม
ก็ได้อ่ะ
อาจจะเป็นสองไม่ก็เก้า
อะไรก็ได้
อ่ะได
อ่าได้
้ 3
3
สี
4
่
6 1เอ
หนึ่ง
แต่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 
อ
แต่
แต่แต่
ตอนนั้นหมดเล่นนะคะ
เดี๋ยวทาย
เออว่ะ
อุ้ยแล้วก็ใกล้จะลุ้นหวยแล้วอ้าวพี่ออมหมดสิทธิ์แล้วอ่ะ
เออ หมดสิทธิ์ละ
เชี่ยแล้วเร็วปะคือกูมีอะไรเอ่ยอยู่ก็คือหมดสิทธิ์ลุ้นหวยแล้ว
ใช่หมดสิทธิ์เหมือนกัน
เออว่ะ
หมดสิทธิ์แล้ว
ใช่
นี่ก็หมดสิ
เหมือนกันว่ะเข้าไอ้เชี่ยเอ้ย
เออ
เอาเหรออะไรเอ่ยนี่
แล้วกูต้องได้ใบ
เราสองคนสินะเดี๋ยว
คืออะไร
นี้
เราสองคนสินะไว้กี้มีกี้ด้วย
ไอ้ที่ ยังมีสิทธิ์ลุ้น
อ่
เออ
อะไรเอ่ยอยู่ในหวยถือว่าไม่มีสิทธิ์ลุ้นหวย
า
ใช่ใช่
เออ
แต่ไม่เป็นไรอาจจะไม่มีใครถูกหวยก็ได้
อ่ะมากี้เปิดเลยอิดเปิดเลยใครก็ได้เปิดเลย
ก็จริงก็จริงก็จริง
โอเคหนูนะ
อ่ะ
แต่
ว่า6145 6145นะพร้อม3 2 1ไป
โอ้ย โอ้ยเฮ้ย
บักไม่ได้กักก่อนกักงี้ก่อน
เออไม่ได้เนี่ย เออเอามือมา
เออ
ไม่ได้
สังเกตก่อนนะเนี่ย
เฮ้ยใครเป็นคนทักอ่ะ
คราวนี้อ่ะ
ไม่มีไม่มีก็ถือว่าให้ออมไป
เอ้ยไม่ได้ ดูสาทัก ขออนุญาตนะครับ
วงเหลี่ยมไพ่ไม่ทันได้เลย
นี่
น่าจะให้แก้วกัน
เดี๋ยวไปไม่ทันเนี่ย
เฮ้ยพี่ก็พูดเลยอ่ะ
ทีก็จะให้แก้วไป
แต่สละให้ได้นะให้ได้
เออให้ผมมาให้ผมมา
ไปลุ้นหวยกันหน่อย
เออหวยมา 4 5มาเก่งอะไรงวดนี้อ่ะ
ไม่อยากได้เอามา
ต่อไปเนี่ยเราจะต้องเอาหวยที่เราได้มาจากที่เราเล่นเมื่อกี้เอา
อ่า
มาลุ้น
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
รางวัล
เดี๋ยวจะให้คนที่ไม่มีหวยเป็นคนเปิดแล้วกัน
เอ อ
ขอเปิดแบบกองสลาก
รางวัลเลขท้ายหลักหน่วย
เออ
ได้แก่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
หวยเหรอ
เลข4เลข4 เลข6ไม่เห็นไง
หก
อ้าวหมดสิทธิ์
จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วครับ
จบแล้ว
วาง
ไป
เลข6 ครับ
มีพี่คนเดียวป่ะที่มีสิทธิ์ลุ้นอะ
ใช่ปะ
ต่อไปครับรางวัลหลักสิบ
เออ
เลขที่ออก
1 1 1 1 1 1 1 1
ไปครับ
1
ไปครับ
1 1
ห้า
ห้า
ว้า
เหี้ย
ย หวยแดก
ไอ้เหี้ยผมถูก
ถูกอะไร
ผมถูกนี่ไง
ไหน
5 6หมดเลย
ไอ้เหี้ยพูดจริงเชียวว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มาว่า
ไอ้แก้วไปขึ้นเงินดีกว่าไหม
ไอ้เหี้ย ไป
กองฉลากไหนวะทีนี้แต่ว่า
โอ้ยเหี้ยกูเตรียมมาได้ใช้
รวยแล้วรวยแล้ว
เออว่ะมาพอดี
เหี้ยแม่ง 5 6หมดเลย
ไอ้เหี้ยเลขออกคือ5
เลย
6นะครับผมไม่มีใครถูกรางวัลเลย
แต้ม
ถ้างั้นมาอยู่ที่นับแต้มใคร
เฮ้ย
อ่า
แต้มเยอะสุดชนะ
โอ้โห
นี่แต้มเยอะ
เฮ้ย ดูไปดูมาเหมือนเราจะแต้มเยอะนะเนี่ย
2 4 6 7เว้ย
แล้วก็ลบอีก 6
แล้วพี่หก
เหลืออะไร
แค่เดียว
เหลืออะไร
เหลือหนึ่ง
ลบ
หนูมีสามกับสี่หนูมีเจ็ดนี
มีเยอะไปทำไม
ผมมี6 แต้ม
่ เฮ้ยเฮ้ยฉันอาจจะชีนะ
หนูม 6 ลบ 3
เดี๋ยวสาม
เหลือ 3 คนนั้นล่ะ
3
มีสูตรแต้ม
เฮ้ย
เนี่ย
เหมือนกัน
ชนะว่ะ
อิชนะ
ชนะ ได้ไง
เป็นไปได้ไง
ซื้อหวย
วาย
เนี่ยเรามีเยอะมาก
เราซื้อไปกี่ใบอะ
ซื้อหวยอะไรก็เกิดขึ้นได้
หน่อยอ่ะ
ดวงไม่ดีตั้งแต่หวยจริงยังหวยเกมอ่ะ <laughs> โอเคตอนนี้น้องเอ็ดเป็นคนชนะนะครับผม เออ เล่นตั้งนาน
เจ้าใหญ่ซื้อหลักหมื่นหลักแสนก็ไม่ถูกหมดเลยก็มี
จริง
เออ
นี่แหละครับ
คนที่เขาจะถูกเขาก็จะถูกอ่ะ
ก็จริง
ท่านบอกว่าหวยมันคือความเสี่ยง
ใช
นะ
่
เสี่ยงยันเกมเลยเหรอ
ใช่ เพราะงั้นเราต้องชนะความเสี่ยงให้ได้
แล้ววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมลอตโต้จากบอร์ดเกมไนท์นะครับ
มากสนุกมากสนุก
มากสนุกมาก
เดือด
แล้วไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ
ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะค
กดกระดิ่ง
กด
ะ
กิ้ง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 
ใช้กดแล
กด
อย่าลืมส่ง
กิ้ง
กดไลค์กดใช้
เกมมาให้เรารีวิวนะครับพี่วัด
ครับผม
ขอบคุณครับพี่วัด
ไปแล้วครับพี่